ข้อนี้เป็นข้อสอบ conversation ป .หก เนาะ มี a man คุยกับ woman ถูกไหมครับ เขาคุยกันว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยคุยกันว่า would you like to have a piece of cake ผู้ชายถามผู้หญิงว่าต้องการเค้กไหมครับต้องการเค้กสักชิ้นหนึ่งไหมครับ แล้ว woman ก็ตอบว่า no thanks ถูกไหมครับ ไม่เอาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะ ขอบใจนะ ก็ว่ากันไป อ่ะ ก็คือไม่เอาถูกไหม อันนี้คือเขาไม่เอา แสดงว่าเขาต้องพูดอะไรสักอย่างที่อธิบายว่าทำไมเขาไม่เอา ถูกไหม ต้องอะไรที่เกี่ยวกับการไม่เอาของเขานะครับ เขาก็บอกว่า I'm on a diet คำว่า diet เนี่ยน่าสนใจครับน้อง diet ค่อยๆคิดตามพี่นะ diet อะเราจะเจอแต่ว่าฉัน diet อยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออฉัน diet อยู่คือฉันลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมแต่ความจริงแล้ว diet เนี่ยเป็นคำนามแปลว่าอาหารครับ diet เป็นคำนามแปลว่าอาหาร ซึ่งคำว่าอาหารตัวนี้นะถ้าเราจะใช้ในกรณีที่เป็นเป็นการลดน้ำหนัก ถ้าเราจะใช้ในกรณีที่เป็นการลดน้ำหนัก เราจะพูดว่า I'm on a diet be on a diet go on a diet ได้ทั้งสองแบบใช้ be หรือ go ก็ได้นะครับ be on a diet go on a diet นะครับทั้งคู่แปลว่าคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก โอเคเนาะทีนี้ลองดูต่อนะครับ เขาบอกว่า I'm on a diet ก็น่าจะถูกไหมบอกว่าเออไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เอา ผู้ชายถามเอาเค้กไหมผู้หญิงตอบไม่เอา ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ ประมาณนี้ก็น่าจะถูกแล้ว ถูกไหมครับเนาะทีนี้ลองดูต่อเนาะข้อ B boy I want to gain my weight gain แปลว่าอะไรได้บ้าง แปลว่าได้รับก็ได้ แปลว่าผล แปลว่าได้รับแบบผลประโยชน์ก็ได้ หรือแปลว่าเพิ่มก็ได้ เพิ่ม speed เพิ่ม weight อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยก็คือการเพิ่มน้ำหนัก ก็คือบอกว่าฉันต้องการเพิ่มน้ำหนัก ไม่เอา ฉันต้องการเพิ่มน้ำหนัก มันดูขัดแย้งกันเองปะอ่า แสดงว่านี้ก็ไม่ใช่เนอะคือเขาไม่เอาเค้กก็คือเพื่อที่ว่าเขาจะลดน้ำหนักถูกไหมน้อง ไม่ใช่ว่าเพิ่มน้ำหนัก ทีนี้ลองดูต่อ I'm afraid of diet ฉันกลัวอาหาร อันนี้ก็ยิ่งเข้าไปอีกถูกไหม ไม่ใช่เหตุผลอะไรของเขานะครับ I try not to be in shape in shape เนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่ลองคิดตามนะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย คนส่วนใหญ่ไม่รู้ แต่วิธีจำง่ายมาก shape แปลว่ารูปร่าง in แปลว่าใน ในรูปร่าง คนเราถ้าอยู่ในรูปร่างที่ดี แปลว่าคนนั้นมีสุขภาพดีหรือไม่ดี สุขภาพดีถูกไหม so in shape อะเหมือน in good shape คือสุขภาพดี แสดงว่าข้อ D dog บอกว่า I try not to be in shape try to do try เนี่ยมันตามได้สองสองแบบ คือ try to do แปลว่าพยายาม try doing คือลอง ถูกไหมครับ try to do คือพยายาม try doing คือลอง ถูกไหมถ้าใน Enconcept ก็จะมีเพลงด้วยนะครับ try to do คือพยายาม try doing คือลอง คืออันนี้ก็บอกว่า พยายามที่จะมีสุขภาพที่ไม่ดี เพราะอะไรพี่คอปทำไมแปลอย่างนั้นน่ะ I try not to be in shape ไง ก็คือพยายามที่จะมีสุขภาพที่มันไม่ดี ถูกไหมมันมี not อยู่นะครับ ใครมันจะอยากมีสุขภาพที่ไม่ดีใช่ไหมอันนี้เวลาพี่ทำพี่คิด เอ๊ะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับ conver ถูกไหมแต่ยิ่งเกี่ยวกับข้อนี้อีกน้อง ข้อนี้เขาบอกว่า I try not to be in shape ฉันพยายามที่จะมีสุขภาพที่มันไม่ดี มันดูขัดแย้งปะคือเขาต้องการ diet เพื่อจะมีสุขภาพดีถูกไหมแสดงว่านี้ก็ไม่ใช่เนาะแสดงว่านี้ตอบข้อ A N นะครับ I'm on a diet เคลียร์เนาะนะครับ B boy ตัดทิ้งเพราะว่าไม่ได้ต้องการเพิ่มน้ำหนัก C cat ตัดทิ้งเพราะไม่ได้กลัวอาหาร D dog ตัดทิ้งเพราะว่าไม่ได้อยากมีสุขภาพที่มันไม่ดีอ่ะโอเคเนาะ